วันนี้เข้าครัวกันอีกนะคะ นี่เตรียมวัสดุอุปกรณ์ ทำอะไรดีเอ่ย ก็จะทำฉู่ฉี่มะเขือยาวค่ะ ก็จะเตรียมมะเขือยาว กะปิ แล้วก็เครื่องแกง กะทิ ใบมะกรูด ใบรา แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ พริกดอกใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันว่าจะทำอย่างไรบ้างนะคะ มีแค่นี้ เครื่องปรุงนิดหน่อยตามที่เราจะใส่น้ำตาลเกลือซีอิ๊วขาวแล้วแต่นะคะ พี่ Jumjim ก็จะหั่นมะเขือก่อนนะคะ นี่หั่นให้เป็น
ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ชิ้นโตๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่ในแช่น้ำไว้ในน้ำเกลือนะคะ ชิ้นโตๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ทำเยอะหน่อย ชอบกิน
ชอบกินแกง คั่วมะเขือ
เขาอาจจะเรียกฉู่ฉี่มะเขือยาว อ่ะ หั่นเสร็จ
แล้ว นี่ นะคะได้แล้ว นะคะ นี่ไง หั่นก็แช่น้ำ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปแกงกันจ้า ตอนนี้ก็เอาน้ำใส่หม้อนะคะ แล้วก็ใส่เครื่อง กะปิค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงเลยจ้ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ
ตอนนี้ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึง คลุกให้เข้ากันเลย แล้วเราก็ไปตั้งไฟ
แค่นี้ก่อนแล้วเราก็ตั้งไฟเลย เริ่มที่จะเดือดแล้วจ้ะ ก็จะวันนี้ก็จะใช้ น้ำกะทิของอัมพวานะคะ ไม่ได้ใช้ กะทิสด แต่อัมพวาก็อร่อย ใส่เลยจ้ะ ใส่ไป ให้เหลือไว้หน่อยนึงนะคะ ไว้เติมตอนที่ใกล้ที่จะ สุกหรือว่าต่อก่อนที่เราจะ ปรุงลงนะคะ เราก็ ค่อยเติมหัวน้ำกะทินิดนึง
อันนี้เคี่ยวนะคะ ให้มันเดือดนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงจ้ะ
แล้วก็ใส่มะเขือได้เลย ในช่วงเวลานี้นะคะ เราก็ใส่มะเขือเลยค่ะ
ให้มะเขือสุกจนนิ่ม ถ้าใครเนี่ยชอบ
แบบนิ่มเยอะก็ให้มันเปื่อยเลยจ้ะ ถ้าชอบแบบพอดีไม่นิ่มมากก็ ค่อยดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ให้มันสุกนิดนึงแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงจ้ะ พี่จิ๋มขอเติมน้ำตาลนิดหน่อยจ้ะ นิดเดียวไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อความเข้มข้น เริ่มเดือดจัดแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดเลยจ้ะ เพื่อความหอม แล้วก็ใส่ใบลาไปด้วยจ้า กลิ่นจะหอมมาก ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าเครื่องแกงมันเผ็ดร้อนอยู่แล้วเราก็ใส่ใบลานิดนึง ใส่พริก สีแดงสวยๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ชิมรสดูถ้าถูกใจแล้วก็โอเคได้ แค่นี้สุกแล้วจ้า นี่หน้าตา น่าทานมาก หอม นี่ สวยงามทีเดียว เสร็จแล้วจ้า